องค์พญาครุฑนะคะ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นล้างอาถรรพ์สองนะคะ จัดสร้างโดยวัดโพธิ์ทอง บางมด กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเจ้าอาวาสวัดคือ พระอาจารย์วราปุญญวโรค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ ล้างอาถรรพ์สองนะคะ ที่นำมาให้ได้ศึกษาบูชากันนี้นะคะ นำมาให้ดูทุกเนื้อทุกแบบนะคะ ก็คือมีทั้งแบบที่เป็นพิมพ์ใหญ่ และแบบที่เป็นพิมพ์เล็กค่ะ ส่วนนี้คือโบชัวขององค์พญาครุฑรุ่นล้างอาถรรพ์สองนะคะ พระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองค่ะ รายละเอียดและเนื้อต่างๆ จะบอกไว้ให้ทราบนะคะ รวมถึงจำนวนองค์ที่จัดสร้าง และราคาที่เป็นราคาแรกเริ่มจองนะคะ จากวัดค่ะ ซึ่งสร้างจำนวนจำกัดและมีน้อยนะคะ นิยมสูงมากเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะคะ พระครูวิสิตพิทยาคม วราปุญญวโร เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างเหรียญรุ่นล้างอาถรรพ์สองนะคะ ก็คือเนื่องด้วยวัดโพธิ์ทอง โดยท่านพระครูวิสิตพิทยาคม วราปุญญวโรนะคะ เจ้าอาวาสได้ดำเนินโครงการหลายโครงการดังนี้ โครงการจัดสร้างเทวสถานองค์พระพิฆเนศนะคะ โครงการทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่ยากไร้ในบริเวณพื้นที่บางมดและใกล้เคียง อีกทั้งเด็กชาวเขาที่วัดอุปถัมภ์อยู่นะคะ โครงการทำเขื่อนริมน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณวัด โครงการดังกล่าวที่จะดำเนินการสานต่อให้บรรลุเป้าหมาย จะต้องใช้ทุนทรัพย์ในการดำเนินการเป็นจำนวนมาก ดังนั้น ท่านพระครูวิสิตพิทยาคม จึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลคือ องค์พญาครุฑรุ่นล้างอาถรรพ์สอง เป็นกรณีพิเศษ เพื่อนำรายได้ทั้งหมดมาสมทบทุนโครงการดังกล่าว สำเร็จดังความประสงค์ของท่านพระครูวิสิตพิทยาคมสืบต่อไปนะคะ พิธีมหาครุฑาภิเษกค่ะ จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสอง ในพิธีจัดอย่างยิ่งใหญ่ มีพระภิกษุสงฆ์จำนวนทั้งหมดของวัดโพธิ์ทอง สวดชยันโต เหนืออื่นใดนั่งปลุกปลุกเสกโดยท่านพระครูวิสิตพิทยาคม วราปุญญวโร เจ้าอาวาสเกจิดังแห่งยุค ราชาแห่งครุฑค่ะ ด้านหลังของโบรชัวร์นะคะ เป็นชุดกรรมการค่ะ ซึ่งองค์พญาครุฑรุ่นล้างอาถรรพ์สองนี้นะคะ ได้ทำลายบล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ และได้จัดทำพิธีทำลายบล็อกอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อให้รับทราบกันโดยทั่วไปว่าบล็อกนี้ได้ถูกทำลายไปแล้วนะคะ จัดสร้างจำนวนจำกัดเท่านั้น มีน้อยหายากและควรค่าแก่การบูชาค่ะเนื้อแรกนี้นะคะ เป็นเนื้อทองคำลงยาราชาวดีนะคะ พิมพ์ใหญ่ค่ะ ฝากล่องนะคะ เขียนชื่อรุ่นคือรุ่นล้างอาถรรพ์สอง และอาจารย์วราปุญญวโรค่ะ ส่วนด้านบนของฝากล่องนะคะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สีเลือดหมูหรือสีแดงเข้มนะคะ มีชื่อรุ่นคือล้างอาถรรพ์สอง และประทับองค์พญาครุฑไว้ด้านหน้ากล่องนะคะ เขียนแจ้งไว้คือ ทย ย ก็คือทองคำลงยาพิมพ์ใหญ่ค่ะ หมายเลขกำกับไว้ก็คือหมายเลขประจำองค์ของพญาครุฑนะคะ นี่คือเนื้อทองคำลงยาราชาวดีนะคะพระอาจารย์วรานะคะ ได้ทำการเจิมแดงเบิกเนตรองค์พญาครุฑไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ ประทับเสด็จพ่อรอห้านะคะ วัดโพธิ์ทองและต่อโค้ดหมายเลขบริเวณนี้นะคะ ด้านล่างขององค์พญาครุฑค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ต่อโค้ดประจำรุ่นไว้นะคะเนื้อต่อมานะคะ เป็นเนื้อเงินลงยานะคะ พิมพ์ใหญ่ค่ะ มาคู่กับเงินลงยาพิมพ์เล็กนะคะ พื้นของกล่องเป็นพื้นสีส้มนะคะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ ด้านหลังของเหรียญค่ะ เหรียญต่อมานะคะ เป็นเนื้อ สาม เค หรือที่เรียกว่าสามกษัตริย์นะคะ ส่วนเนื้อสามกษัตริย์พิมพ์เล็กนะคะ เนื้อต่อมาคือเนื้อเงินบริสุทธิ์ค่ะ เนื้อเงินบริสุทธิ์พิมพ์เล็กนะคะ เปรียบเทียบกับพิมพ์ใหญ่ค่ะ เนื้อต่อมานะคะ เป็นเนื้อนวโลหะค่ะ มีสีเข้มขลัง มันวาวนะคะ ออกสีน้ำตาลเข้มดำค่ะ ที่มีบริเวณนี้ที่มีบริเวณสีแดงนี้นะคะ ก็คือว่าหลวงพ่อวราท่านเมตตาเจิมแดงเบิกเนตรขององค์พญาครุฑเนื้อนวโลหะพิมพ์เล็กนะคะ เปรียบเทียบกับพิมพ์ใหญ่ค่ะ ทุกเหรียญทุกองค์นะคะ ตอกหมายเลขนะคะ มีหมายเลขกำกับทุกองค์ จัดสร้างจำนวนจำกัดนะคะ และพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะคะ เนื้อกะไหล่ทองค่ะกะไหล่ทองพิมพ์เล็กนะคะ เปรียบเทียบกับกะไหล่ทองพิมพ์ใหญ่ค่ะ